คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของโหนสายทานโหนสายทานงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโหนสายทานให้เลขสี่เลขหนึ่งเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งแปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสอง เก้าแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้หนึ่งสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกศูนย์หนึ่งสองให้หนึ่งสองออกหนึ่งสองถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้โหนสายทานยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อลูกไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลูกไทยให้เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าชุดสามตัวให้ เก้าเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดหกถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีสองหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่งสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลูกไทยให้สองหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกศูนย์หนึ่งสองให้สองหนึ่งออกหนึ่งสองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ลูกไทยยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์ยอดฉัตรณเมืองแปงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์ยอดฉัตรให้เลขสองเลขหกเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ยอดฉัตรให้หนึ่งสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกศูนย์หนึ่งสองให้หนึ่งสองออกหนึ่งสองถูกเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ยอดฉัตรยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อด่วนเก้าเก้าแม่กองงวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด่วนเก้าเก้าแม่กองให้เลขห้าเลขหกเลขหนึ่งเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าเจ็ดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกเจ็ดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งเก้าถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่เก้าชุดสามตัวให้ หกห้าศูนย์ แปดห้าเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาด่วนเก้าเก้าแม่กองให้สองหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกศูนย์หนึ่งสองให้สองหนึ่งออกหนึ่งสองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ด่วนเก้าเก้าแม่กองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อดาวมงคลงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวมงคลให้เลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่หกถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดสาม แปดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้หนึ่งสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกศูนย์หนึ่งสองให้หนึ่งสองออกหนึ่งสองถูกเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขดาวมงคลยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้สองชุดชุดแรกให้เลขศูนย์กับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขสี่กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้ สองหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกศูนย์หนึ่งสองให้สองหนึ่งออกหนึ่งสองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อบารมีพ่องวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบารมีพ่อให้เลขหนึ่งเลขสี่เลขห้าตัวเดียวให้เลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สาม สี่สี่ สี่แปดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดชุดสามตัวให้แปดหนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสี่ เก้าหนึ่งแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้บารมีพ่อจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อสุภาพบุรุษงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุภาพบุรุษให้สองชุดชุดแรกให้เลขห้ากับเลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดและอีกชุดหนึ่งให้เลขหนึ่งกับเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่งถ้าเลขสี่มาก็จะมีศูนย์สี่ สองสี่ หกสี่ แปดสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้สุภาพบุรุษจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อสะจือเถลางวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสะจือเถลาให้เลขหนึ่งตัวเดียวให้เลขหนึ่งชุดสองตัวให้ ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง ชุดสามตัวให้ สี่สามหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้สะจือเถลาจะให้เข้าเป้าหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อจิตรกรงวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจิตรกรให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้จิตรกรจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อตำราเรียงเบอร์งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตำราเรียงเบอร์ให้สองชุดชุดแรกให้ เลขศูนย์กับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขสี่กับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกสาม หกแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ตำราเรียงเบอร์จะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อบ้านไผ่เมืองพลงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบ้านไผ่เมืองพลให้ชุดสองตัวให้ แปดหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้บ้านไผ่เมืองพลจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่องบน้อยของอาจารย์คมงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้างบน้อยของอาจารย์คมให้ชุดสองตัวให้ สามเจ็ด สามหนึ่ง หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าหนึ่งกับตัวเจ็ดหกกับหกหนึ่งชุดสามตัวให้หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้งบน้อยของอาจารย์คมจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า ชุดเด่น หนึ่งแปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ